แฟดไหมเนี่ย ดูก่อน อุ้ยมันใหม่ตรงไหนวะยางปี 2021
พี่มุกหนูไลฟ์สดแล้ว
ชูกัน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เมเนียมออโต้นะคะ
เดี๋ยววันนี้เราจะพาชม 430i M Sport นะคะ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้จะพามาชมรถนะคะ BMW 430i M Sport เปิดประทุนสุดหรูเลย
ว้าว สปอร์ตมากๆเลยเนาะ
มากๆหายากด้วยนะคะช่วงนี้
ใช่แล้วค่ะ
ภายในสีแดง เดี๋ยวรอคนเข้ามาดูก่อน
อันนี้เดี๋ยวตากล้องแอบดูรอบๆตรงอื่นก่อนเนาะ
พาแพนกล้องให้หน่อยค่ะ ว้าว ไฟหน้าเป็นแบบ Adaptive LED แล้วนะคะ
ใช่แล้ว
โอเค เดี๋ยวให้ตากล้องแพลนอ่อยๆไปก่อน แล้ววันนี้เราจะมีแคมเปญพิเศษด้วยสำหรับเดือนมิถุนา
ใช่ค่ะ เพราะว่าเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ก็สำหรับโชว์รูมเราก็จะมีงานในส่วนของ Mid Year Sale เนาะ ก็จะเป็นงานที่เรา โอ้โห ต้องเรียกว่ามีแคมเปญแบบ
มหกรรม
เยอะแยะมากมายนะคะ ให้ลูกค้าได้แบบเลือกเนาะว่าจะแบบ ฟรีดาวน์ฟรีประกันหรือว่า ยังมีอีกหลากหลายรายการเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
คนเข้ามาดูเยอะหรือยังคะ ค่ะ
สวัสดี700คนนะคะ
สวัสดีค่ะ
คนมาดูเยอะมากเลยค่ะ
<laughs> ตื่นเต้นมากเลยนะคะ
เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ
ค่ะ คันนี้นะคะก็คือ 430i นะคะ Convert เป็นตัว M Sport นะคะ แล้วก็ LCI แล้วด้วย
ใช่ค่ะ
นะคะคันนี้รหัส F33 นะคะ เป็นรถปี 2017 ค่ะ
2017
ก็เป็นสีเทานะคะ เป็นเทาเข้มเบาะแดงนะคะ เลขไมล์เพียง 32,000 นิดๆเองค่ะ
ไม่น้อยมากเลยนะคะ
ไม่น้อยมากเลยค่ะ อุ้ยขออภัยค่ะ เลขไมล์เพียง 44,000
44,000 โลนะคะ คันนี้เป็นตัว M Sport ตัวท็อปแล้วนะคะ เปิดประทุนนะคะ มาด้วยเครื่องยนต์ 4 สูบ 258 แรงม้าเลย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ คันนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้ว ยาง Pirelli ใหม่
อ่า
นะคะ ปี 2021 นะคะ แล้วก็ภายในเนี่ยเป็นเบาะสีแดง
ตากล้องเดี๋ยวมาเข้ามาดูภายในนิดนึงค่ะ
ตากล้องเข้ามาดูภายในนิดนึงค่ะ ตัวกระจกนี้ก็จะเป็นแบบ
frameless เป็นกระจกรถ
frameless ไร้ขอบนะคะ
ไร้ขอบนะคะ โอ้โห ภายในคือสวยน่าใช้มากๆเลยนะคะ มากับตัวรถสีดำภายในสีแดงคือดูสปอร์ตดุดันนะคะ แล้วก็
คอนโซลนี่เป็นแบบไฟเบอร์ เขาเรียกว่า
เขาเรียกว่า
ใคาร์บอนนะคะ เป็น Kevlar นั่นเองนะคะ ถ้าเรียกกันว่าง่ายๆ โอเค
ค่ะแล้วก็คันนี้ก็ตกแต่งแบบ
ด้าน
M Sport เนาะได้เป็นพวงมาลัยแบบ M เครื่องเสียง
ห้ามานนะคะ
Harman Kardon ใช่แล้วค่ะ
คันนี้เดี๋ยวจะเปิดประทุนให้ดู
เดี๋ยวลองให้พี่มุก
จริงๆแล้วอ่ะ
สามารถเปิดจากรีโมทได้
คันนี้มันเปิดจากรีโมทก็ได้นะคะ
เดี๋ยวโชว์ให้โชว์หน่อย
เดี๋ยวเรา แค่เรากดค้างไว้นะคะ ก็สามารถเปิดประทุนได้อย่างง่ายดายนะคะแค่ไม่กี่วินาที
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ แล้วก็เปิดอย่าง smooth ด้วยนะคะลูกค้าไม่ต้องกลัวว่าจะโดนแบบศีรษะหรืออะไรนะคะเปิดได้สบายๆเลย
ใช่ค่ะ ตัวซีรีส์4คันนี้นะคะ เป็นปี 2017 ราคาก็ย่อมเยานะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ตอนออกป้ายแดงไปเนี่ย
โอ้โห
เกือบ4 ล้านได้นะคะ
4 ล้านนะคะสามปลายๆ4 ล้านค่ะพอมาเป็นมือสองของเราเหลือเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ
2,920,000 เท่านั้นค่ะ แถมยังสามารถจัดเป็นไฟแนนซ์ BM Leasing แบบบอลลูนก็ได้นะคะ
บอลลูนได้ค่ะหรือว่าจะซื้อในนามนิติบุคคลเอาไปหักค่าใช้จ่ายนะคะได้สูงสุดเดือนละ36,000นะคะก็ทำได้เหมือนกันเนาะ
ใช่เลย
โหโห
สวยมาก
พอเปิดประทุนขับเขาใหญ่เป็นไงคะ
สบายค่ะเย็น
โอ้โหลมเย็นดีเลยนะคะ
ลมเย็นเลย ช่วงนี้ก็คือเหมาะกับการที่เอารถไปแบบว่าพักผ่อนหย่อนใจเนาะ
ใช่ค่ะ
ตัวคันนี้นะคะ BSI เนี่ย จริงๆ มันถึงปี 2023อะค่ะ
จริงๆ จริงๆถึงเดือน 7
อ๋อเดือน 7 ปี 2022 จดทะเบียนปี
ค่ะ
2018
18ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
โหต้องบอกว่าสวยน่าใช้ไม่มีตำหนิเลยนะคะสำหรับคันนี้
สวยมาก ใช่ค่ะ คันนี้มีแคมเปญอะไรคะ
ก็สำหรับลูกค้าที่จองและส่งมอบเนาะเราก็จะมีฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งให้ฟรีดาว
ก็คือแทบไม่ต้องใช้เงินออกรถเลย
นะคะ ใช่แล้วค่ะ
ก็คือเอารถคันนี้ไปได้เลย ไม่ต้องค้ำนะคะ
ใช่ค่ะ ได้
แล้วก็ที่นี่ก็มีไฟแนนซ์ให้เลือกหลากหลาย
หลากหลายอะค่ะเนาะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของดอกเบี้ยพิเศษเราก็มีให้ลูกค้าเลือกเช่นเดียวกันค่ะ
ใช่ค่ะ
สวยมากนะคะสำหรับใครที่สนใจรถยนต์คันนี้นะคะหรือว่าคันอื่นๆรุ่นอื่นๆนะคะ
สวยมาก สวยมาก
สามารถสอบถามเราเข้ามาได้ใน inbox นะคะเพราะว่าเรามีรถในสต็อกมากกว่า80คันเนาะให้ลูกค้าได้เลือกสรรนะคะ
ค่ะหรือจะโทรเข้ามาที่
ไม่ว่า
0859118615 นะคะ
ได้เลยค่ะ
มีแอดมินคอยรับสายแล้วก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมอยู่เนาะ
ค่ะ
ค่ะ กี่นาทีแล้วคะ
ได้เดี๋ยวลองให้ตากล้องแพนดูรอบๆบรรยากาศรอบๆโชว์รูมเนาะเพราะว่าเดี๋ยว กลางเดือนนี้นะคะเราก็จะมีงานของ Mid Year Sale นะคะ
ใช่
เผื่อลูกค้าท่านไหนนะคะรอโอกาสว่าจะมีแคมเปญอะไรออกมานะคะก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามหรือ inbox เข้ามาสอบถามแคมเปญเบื้องต้นก่อนก็ได้เนาะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าในงานนี้นะคะก็จะมีแจกในส่วนของนาฬิกาการ์มินนะคะแต่ว่าเงื่อนไขเป็นยังไงก็ลองสอบถามเข้ามาใน
อืม
inbox ดูได้ค่ะ
มีบัตรน้ำมันให้ด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ นะคะในส่วนของ X1 เราก็ยังมีทั้งขาวทั้งดำนะคะเครื่อง 1.8 เครื่อง 2.0D เครื่องเบนซิน นะคะซีรีส์5เราก็ยังมี 530e 530i 520d ต้องเรียกว่ามีครบเครื่องยนต์เลยนะคะ
มีครบเลย ใช่เลยค่ะ
ต้องบอกว่าเห็นป้ายโซเยอะแบบนี้ก็คือขายไปเกือบจะหมดแล้วค่ะ
ขายทุกวัน
มีจองมีขายมีปล่อยรถทุกวันนะคะในส่วนของ GT มีทั้งขาวดำนะคะมีทั้งตัว M Sport แล้วก็ตัว Luxury เลยนะคะ
320 DGT เราก็ยังมีอีกนะคะ
ใช่ค่ะ
คือถ้าเกิดที่ไหนไม่มีรถก็คือที่นี่ที่เดียวจบเลยคือมานั่งเลือกได้เลย
เพราะว่าใช่ค่ะอย่างที่บอกเนาะสต็อกเรามี80คันนะคะแน่นอ่นว่ามีรถให้ลูกค้าเลือกสรรครบทุกรุ่นแน่นอนนะคะ
ใช ค่ะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะมุกกับน้องการนะคะก็เดี๋ยวขอลากันไปก่อนก็ถ้าเกิดลูกค้าท่านไหนสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าจะเข้ามาดูรถนะคะก็สามารถมาได้ที่ลาดพร้าว
ค่ะ
112 Millennium Auto นะคะตึกกลางเนาะจะเป็นตึก
ค่ะ
Premium Selection
ใช่แล้วค่ะ
หรือจะโทรเข้ามานัดก่อนก็ได้ค่ะที่เบอร์
ค่ะ
0859118615 นะคะ
ค่ะ
หรือจะ inbox เข้ามาก็คือมีคอยแอดมินคอยตอบคำถามให้อยู่ค่ะ
เข้ามาใช่ ใช่ค่ะคือถ้าไม่เห็นรถรุ่นไหนเวลาเราไลฟ์สดแต่ว่าสอบถามได้ค่ะเพราะว่ารถเราอะแบบกระจายจอดเนาะ
มีในสต็อก มีทุกรุ่นเลยไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ 1 ซีรีส์ 2 ไปจนถึง X5
ใช่แล้วค่ะ
ตอนนี้ก็คือมีหมดเลยนะคะ
ได้ค่ะก็วันนี้พอเท่านี้ก่อนเนาะผัดเดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะเป็นหัวข้ออะไรเราก็จะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาไลฟ์แบบนี้นะคะเพื่อให้ลูกค้าได้ชมบรรยากาศโชว์รูมได้ดูรถรุ่นใหม่ๆที่เข้ามาด้วยค่ะ
ค่ะ
ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเนาะค่ะได้ค่ะสวัสดีค่ะ
นะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ